สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เพื่อนๆ ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร ก็สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อ เพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเด้อครับเด้อ พามาเบิ่งหญ้าแพงโกลาพี่น้อง ช่วงนี้ก็หญ้าแพงโกลาก็เป็นช่วงออกดอกเด้อพี่น้อง ฤดูออกดอก หญ้าแพงโกลาช่วงมันออกดอกนี่สิบ่ค่อยใหญ่ไวพี่น้อง จักใหญ่ช้าจักหน่อย เพราะว่ามันเป็นช่วงออกดอก มันบ่คือช่วงหน้าฝนใหม่ๆ เด้อพี่น้อง ช่วงหน้าฝนใหม่ๆ น่ะมันก็งามดีอยู่ แต่ช่วงนี้มันออกดอกก็บ่ค่อยงามเด้อพี่น้องเด้อ ก็สำหรับคนที่ปลูกหญ้าแพงโกลาก็สิบ่ค่อยเข้าใจปานใด ผู้มือใหม่ๆ ผู้ปลูกแล้วก็คงสิเข้าใจดีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ก็อย่าไปตกใจมัน อย่าไปกังวลมันเด้อ ช่วงนี้มันก็บ่งามปานใด ก็เฮารอถ้าตัดออกชุดนี้แล้ว แล้วชุดใหม่เกิดมา มันก็สิปกติเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือผมตัดมาฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้ผมตัดมารุ่นนี้มันก็ขึ้นมาใหม่ มันก็ปกติ บาดนี้ก็เขียวงามพี่น้อง เพราะว่ามันหวิดช่วงฤดูออกดอกแล้ว มันก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าช่วงนี้หญ้าก็ออกดอกเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวก็ยังออกหมากออกฮวงเด้พี่น้อง มันเป็นฤดูของมันอยู่ หญ้ามันก็บ่ค่อยงาม มันก็สิประมาณเดือนนำเฮานี่ล่ะ ช่วงข้าวออกฮวงออกงานนี่ล่ะ มันก็คือกันกับหญ้าก็คือกันกับข้าวล่ะพี่น้อง ก็มันสิยับยั้งความเจริญเติบโตมันไว้จักหน่อย แล้วมันรอออกดอกสุดแล้วบัดเฮามาตัดออกแล้วบัดมันเกิดมาใหม่ มันก็เป็นต้นใหม่ มันก็งามคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ก็สำหรับหญ้าแพงโกลาพี่น้องที่ขอมาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องที่ได้ขอมาได้ถามมาว่า มีหญ้ายังบ่ หญ้าเหลือบ่ พอได้บ่ ก็ช่วงนี้ก็หญ้าก็พอเฮ็ดพันธุ์นั่นล่ะพี่น้อง ก็หันผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ที่สิอยากได้หญ้าไปปลูก เอาไปเฮ็ดพันธุ์ เอาไปต่อยอดเอา ก็หันจะบ่ได้หลายเด้อพี่น้องเด้อ หันมันมาหลายคนก็ให้แบ่งปันกันไป คนละงานสองงาน หันสิหาได้เป็นไร่สองไร่บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ก็สิได้ผู้ละงานสองงานอยู่ ถ้ามาหลายคนก็สิแบ่งปันกันให้มันได้คู่คน สำหรับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ที่สิมาเอาหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ สิบอกไว้วันที่ 24 ตุลา 24 ตุลาเจอกันเด้อพี่น้องเด้อ เจอกัน ผู้ใดยังบ่มีหญ้า คือจะได้หญ้า หันอยู่ใกล้ๆ ผม อยู่ระหว่างสกลนครนี่พี่น้อง บ่ไกล สกลนครอุดร นี่ หันมาบ่เกิน 100 โล 200 โลก็ หันคิดว่าอยากมาเยี่ยมมายามกันก็มาเด้อพี่น้องเด้อ ก็มีพอได้อยู่หญ้า หญ้าก็มีอยู่ประมาณ 2 ไร่นี่ล่ะ แต่ว่ามันก็เป็นหญ้าบ่งามช่วงนี้ มันเป็นหญ้าออกดอกพี่น้อง มันกำลังออกดอก ก็แต่ว่าเฮาไปเฮ็ดพันธุ์ได้อยู่ เอาไปเฮ็ดพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ หันมาหลังวันที่ 25 24 แล้วมันสิเบิดเด้อพี่น้อง คือรอบนี้นั่นจ่ายรอบสุดท้ายพี่น้อง มันสิ้นฤดูฝนเหรอ มันเป็นปลายฝนแล้วพี่น้อง เพราะว่าหญ้าฤดูแล้งมันก็สิบ่ค่อยงามเด้พี่น้อง ขึ้นบ่ไว ช่วงฤดูฝนก็มีพอแบ่งปันกันอยู่ แต่ว่าหันวิดช่วงฤดูฝนไปแล้ว ผมก็สิได้ปล่อยงัวลงเด้อบาดนี้ หน้าแล้งปล่อยงัวกินมันก็สิบ่ยาว มันก็สิบ่ได้พันธุ์พี่น้อง ก็แจ้งข่าวบอกพ่อแม่พี่น้องเด้อ ผู้ใดยังบ่ทันได้มีหญ้า อยากได้หญ้า หันอยู่ใกล้ก็ให้มา มื้อเดียวพี่น้อง มื้อเดียว วันที่ 24 ตุลาคมนี่มามื้อเดียว หันกายวันที่ 24 ก็แปลว่าเบิดหญ้าพี่น้องเด้อ ก็ฝากถึงผู้ที่ถามเข้ามานั่นละ ผู้จะต้องการจะได้หญ้านั่นละ หันผู้ใดมีแล้วก็บ่ต้องมาเด้อพี่น้อง มามันก็สิมาแย่งหมู่ซื่อเนาะพี่น้องเนาะ หันผู้ที่ยังบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ หันผู้ที่ยังบ่มี ยังบ่ได้พันธุ์หญ้า หาซื้อยาก หาอันเอายาก บ่มีหม่องไปเอานั่น มาหาผมก็สิพอได้อยู่ สำหรับทางมา ผมสิบอกทางเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับทางมา หันพี่น้องมาทางพังโคน ทางอำเภอพังโคน ฮอดสี่แยกพังโคน ให้มาทางวานอน พี่น้องเลี้ยวมาทางวานอน วานอนนิวาส ออกจากพังโคนมาสิมาทางวานอนนิวาส มาฮอดบ้านท่าลาด บ้านท่าลาดมันสิมีสี่เลนพี่น้อง สี่เลนสุด เขากำลังสร้างทางสี่เลนใหม่ เป็นทางโค้ง เป็นห้วย มีสะพานพี่น้อง สะพานกำลังสร้างใหม่ เลี้ยวลงคอสะพานเลยพี่น้อง มีตึกหลังต่ำๆ อยู่อันคอสะพาน เลี้ยวลงมาเลย ฝั่งทิศตะวันตก เลี้ยวลงมาก็สิเจอพอดีเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคนที่มาจากทางอำเภอพังโคน ให้สังเกตทางสี่เลนกำลังสร้างใหม่ ออกจากพังโคนมาประมาณ 4 กิโลพี่น้อง 4 กิโล กำลังสร้างใหม่ทาง แล้วก็สะพานกำลังสร้างใหม่ เลี้ยวคอสะพานเลยพี่น้อง เลี้ยวตรงคอเลยเด้ บ่ให้กายคอ ตรงคอสะพาน พี่น้องคงสิเข้าใจเด้อคำว่าคอสะพานเด้อพี่น้องเด้อ ทางลงมาหาเฮือนผมมันอยู่คอสะพาน ติดคอสะพานพี่น้อง ถ้าผู้ใดมาจากทางอำเภอวานอนเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้สิบอกอีกทางหนึ่ง ถ้าพี่น้องมาจากทางอำเภอวานอน กะสิมาผ่านโรงงานไฟฟ้า ให้สังเกตโรงงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์พี่น้อง ให้สังเกตโรงงานพลังงานแสงอาทิตย์ ถ้าเห็นโรงงานพลังงานแสงอาทิตย์มาจากอำเภอวานรแล้วมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ มาละเห็นมาฮอดบ้านเดื่อพี่น้อง ก็สิมีโรงงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ฝั่งทิศตะวันตก มาแล้วมันก็สิฟากโรงงานมา มันก็สิมีสะพานแรกกำลังสร้างใหม่ บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ กายสะพานแรกมาเป็นสะพานที่สอง เข้ามาสะพานที่สองมันสิมีหมู่บ้านน้อยๆ สองสามหลัง นั่นละ เลี้ยวคอสะพานคือกันเด้อพี่น้องเด้อ ฟังมาจากทางวานรก็ได้ ให้มาเลี้ยวลงหั้น ก็ผมนัดกันไว้อยู่ คาดว่าสิมาหลายอยู่ อันที่เขาติดต่อเข้ามาก็หลายคนอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ให้มามื้อวันที่ 24 ตุลาคมเด้อพี่น้องเด้อ มีพอได้อยู่ ก็สิบ่ได้หลายดอก ก็เอาไปต่อยอดเอาเด้อพี่น้องเด้อ ได้ผู้ละงานสองงาน เฮาก็เอาไปต่อยอดเอา ไปปลูกเฮ็ดพันธุ์ก่อน ยังค่อยขยายเอา หันเสียมาเอาไปให้มาได้เทื่อเดียว พอ 3-4 ไร่แล้วบ่มีเด้อพี่น้อง หญ้ามันก็หลายอยู่พี่น้อง มันหลายอยู่ หญ้าผมนั่น 2 ไร่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าหันคนสิมาเอาน่ะมันมีหลาย คนมาหลาย มาเอาหลายแล้วก็สิให้หลายผู้เดียวบ่ได้ ก็ให้เท่าๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ ให้เท่าๆ กัน ให้ส่ำกันนะพี่น้อง เพราะว่าเฮาเอาไปเฮ็ดพันธุ์ ปลูกขยายเฮ็ดพันธุ์แล้วจั่งขยายต่อ ปลูกได้พันธุ์แล้วจั่งขยายต่อ มันบ่โดนดอก 2 เดือน พี่น้อง ปลูกไว้ 2 เดือนมันก็พอเฮ็ดพันธุ์ได้แล้ว ตามที่เขามาเอานำผมไป ที่ผมไปสอบถามเบิ่ง ที่เขาเจ้าว่าก็เกิดดีอยู่ กำลังงาม กำลังขยายพันธุ์ เพิ่นก็ขยายเอา เอาไปหน่อยๆ ก็ไปค่อยขยายเอา ก็ได้ผู้ละไร่สองไร่ล่ะพี่น้อง เขาเจ้ามาเอาดน สำหรับผู้ที่สิมาเอาใหม่ก็เอาไปขยายเอาเด้อพี่น้องเด้อ ก็เตรียมโตมา ก็ลืมบอกซะละ อุปกรณ์พี่น้อง อุปกรณ์ที่สิเอามานั่นคือเครื่องตัดหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ ต้องให้มีเครื่องตัดหญ้าเด้ ถ้าสิมาอาศัยของผมนั่น เพราะว่าหันคนมาหลายต่อหลายแต่มันบ่ทันเด้อพี่น้อง หันสิถ่าของผม เครื่องผมเครื่องเดียวนั่นบ่ทัน ต้องเอาเครื่องไผเครื่องมันมาโลด มาก็ผมก็สิแนะให้เป็นแถวเป็นแถวแล้วก็ตัดเอาแถวไผแถวมัน พอแล้วก็เมือโลด บ่ต้องรอกันเด้อพี่น้องเด้อ คันผู้ใดมาฮอดก่อนก็ได้ก่อน ก็สิเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกไว้ให้เด้อพี่น้อง มาเอาไปเฮ็ดพันธุ์ รอบสุดท้ายเด้อพี่น้อง บาดนี้ รอบนี้รอบสุดท้าย เบิดรอบนี้แล้วก็ปีหน้าพุ้น หน้าฝนพุ้นละ จั่งว่ากันใหม่ เพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นคือจั่งซี้ ผมก็สิปล่อยงัวเล็มละบาดนี้ มันเป็นยามแล้งเนาะพี่น้องเนาะ ปล่อยงัวลง บ่ได้ปล่อยงัวลงแต่หลายเดือนเด้พี่น้อง ตั้งแต่ฝนเริ่มมาพุ้นละ บ่ได้ปล่อย ก็จ่งไว้ให้พี่ให้น้องไปเฮ็ดพันธุ์ ก็ช่วงหน้าแล้งก็สิปล่อยงัวเจ้าของลงเล็มบาดนี้เด้อพี่น้องเด้อ ก็เป็นเทื่อสุดท้ายแล้ว แจกครั้งสุดท้ายแล้ว คันผู้ใดต้องการก็ให้มา ได้น้อยได้หลายก็มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ คันไผเห็นว่ามีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อ เพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ